คราวซวย สาวคนดังล่างฟ้า เที่ยวปารีส ถูกขโมยแอร์เมส เงินสดหลายหมื่น เรียกได้ว่าถึงคราวซวยจริงๆ สำหรับสาวคนดัง มิวกี้ ไปรยา ที่ล่าสุดรวมตัวแก๊งยูทูบ เบอร์ ตูน แอลลี่ มิกซ์ เฉลิมศรี และนัท นิสามณี แพ็คกระเป๋าจัดเต็มบินลั่นฟ้าไปเที่ยว และทำคอนเทนต์สุดปังไกลถึงเมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส แต่เริ่มทริปปุ๊บก็ทำเอาเครียดจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้มิวกี้โดนขโมยของเป็นกระเป๋าแบรนด์ดังระดับโลก รวมถึงเงินสดจำนวนหลายหมื่นบาท โดยมิวกี้ได้เปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวผ่าน ไอ จี Story ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก พร้อมแคปชั่นระบุว่า กระเป๋าหาย แอร์เมสหนึ่งใบ เงินสดหลายหมื่น คราวซวยจบ ขณะที่เพื่อนร่วมทริปอย่างมิกซ์ เฉลิมศรีก็ได้โพสต์เช่นกันว่า อีดอกโจรมีจริง ด้านตูน แอลลี่ก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ช่วงนี้มิวกี้เฟลหนักมาก จนอยากจะร้องไห้ พร้อมระบุว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ